มาทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะพามาดู นะผมจะฝังท่อระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำในห้องห้องน้ำนะฮะตอนนี้ผมก็ได้ทำการตัดท่อนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ทากาวนะยังไม่ได้ทากาวเพราะว่าตัด ให้มันได้ระยะที่เราจริงๆต้องการแล้วก็จะได้แบบทากาวแล้วจะได้ ยัดเข้าไปแล้วก็เอาปูนโปะเนาะนะครับนี่ก็จะเป็นระบบนะ ทีนี้จะเป็นฝักบัว ไล่ลงมานะผมอุดรูไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวปูนเปินมันเข้านะผมเอาจุกมาอุดไว้ป้องกันเศษปูนเข้าไปนี่นะครับเป็นเกลียว ทีนี้ก็จะใช้เหมือนจะเป็นก๊อกน้ำนะครับใช้ในกรณีแบบอยากเปิดน้ำใส่ถังอะไรแบบนี้นะ นะครับแล้วก็ไล่มา บางคนจุดนี้นะครับ ทำไมต้องสองอันแบบนี้นะครับก็แล้วแต่นะครับบางคนก็จะใช้อันเดียวแล้วก็จะมีตัวสามทางแยกอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมใช้แยกกันเลยนะครับในกรณีนี้ก็จะเป็น อันนึงจะเป็นตัวเข้ากับตัว โถสุขภัณฑ์นะครับหรือโถชักโครกนะอีกอันนึงก็จะเป็นสายฉีดนะครับสายฉีด นี่ครับก็จะใช้สองอันเลยจริงๆอันเดียวก็ได้เป็นสามทางใช่ไหมแต่ว่าเรา ผมแยกให้มันชัดเจนกันไปเลยนะครับตอนนี้ก็ได้ จุดที่จะทำการ ฝังนะครับ นี่ก็เจาะทะลุออกไปข้างนอกนะครับลอย ข้างนอก เดี๋ยวผมจะทากาวทากาวแล้วก็เอาปูนโปะไว้ก่อนจะ ทำการ ฉาบนะครับเพราะว่าตอนนี้ห้องน้ำเนี่ยผมฉาบ เสร็จหมดแล้วนะครับ ทั้งสามด้านนะครับนี่เสร็จแล้วเหลือ ด้านนี้ด้านเดียวนะครับที่เก็บ ที่เก็บงานไว้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้ฝังท่อเนาะก็เลยจะทำการฝังวันนี้แหละนะครับอ่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลย ทากาวก่อนได้ปะ เอาออกก่อน กาวมันจะได้ แน่นๆทุกจุดแหละที่เรา เป็นข้อต่อนี่ต้องทาไว้ กาวนี้ต้องใช้อย่างดีเลย ยี่ห้อ ไทยไปเลยนะครับเนี่ย ถ้าไม่มีตัวทา ก็ใช้มือถ้าจะใช้มือก็ เอามือเลยก็ได้หรือว่าเอาถุงแบบผมนี่ <laughs> อู้แน่น ทาทาทั้ง ด้านด้านในแล้วก็ด้านนอกนะครับ มันจะได้แน่นๆนะครับเอามือจุ่มเลย เพราะว่ามันเราฝังแล้ว ไอ้ระบบพวกนี้มันจะอยู่ข้างในผนังเวลามันมีปัญหามันรั่วมันอะไรมันจะลำบาก นะเราต้องจัดให้มันแบบดีๆเลย ท่อก็ใช้แบบดีๆนะครับพวกข้อตรงข้อต่อใช้แบบดีๆ ไป ผมก็จะทาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเสร็จ ทากาวไปก่อน โอเคพอแล้ว อ่ะทุกท่านหลังจาก เรียบร้อยทาคาวทากาวจบ ก็ นี่ครับ ให้อยู่ในตำแหน่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำมาพรมหลังจากนี้ ผมก็จะทำการ เอาปูนมาโอบไว้นะครับมาเอาปูนมาโอบไว้ อ่าให้มันแข็งแรงแล้วเดี๋ยวเราค่อย ฉาบนะให้ปูนแห้งปูนอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาฉาบ ต้องทำเรียบเพราะว่าเวลาเราฉาบมันจะได้ติด ทำเป็นฟันปลาไว้ ทำฟันปลา จุ๊บนี่โยนขึ้นแม่นๆ พยายามดันให้มันเข้าๆเต็มร่อง กดลงไปมันก็ปูนมาเต็มร่อง แห้งก็จะแน่น ดันลงมาใช่ไหม กดปูนเข้าไปกดปูนเข้าไป กดปูนเข้าไป มันเข้าไปข้างใน มีช่องว่างข้างใน นี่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 ทำเป็นลวดลาย ก็ปูนที่มันฉาบมันจะได้ติดๆนะครับ นะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะครับจนกว่าจะเต็ม ทุก ทั้งแถบ อ่ะเรียบร้อยครับสำหรับการฝัง ระบบน้ำประปานะครับหรือว่าท่อน้ำประปานะฮะในห้องน้ำก็ นะ ตามนี้เลยครับก็จะมีหนึ่งจุดนะครับ จะเป็นฝักบัวจุดที่สองก็จะเป็นก๊อกน้ำนะครับแล้วก็จุดที่สาม สามและสี่ก็จะเป็นอ่า อ่าโถสุขภัณฑ์แล้วก็จะเป็นฝักบัวนะครับ ส่วนระยะก็เอาตามความเหมาะสมนะครับแล้วแต่ ต้องการนี่เลยนะครับ ของพื้นที่ของแต่ละบ้านเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ